ตอนนี้คุณสามารถระงับผู้ใช้เป็นระยะเวลาที่แตกกันได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง เช็คสองสามสี่ ฮัลโหลจ้าจ้า ฮัลโหลจ้าจ้า พี่น้องได้ยินผมบ่นี่ ฮัลโหล ฮัลโหลหวยเอ้า สลับกันตัวนี้ เช็คเช็คฮัลโหลจ้าจ้าฮัลโหลจ้าจ้า ฮัลโหลจ้าจ้าพี่น้อง ฮัลโหลจ้าจ้าสวัสดีครับสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าเอ้ยอาณาสาวสวัสดีไปทางอีพ่ออีแม่ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ผู้อยู่ไทยอยู่นอกครับผู้ไกลไปไกลมาผู้ตีลังกาผ่าน ตอนนี้ตั้งห้านบ่ทันได้เรียบร้อยดีปานใดเที่ยเดะนี่ มันยากนำตั้งห้านนี่พอดีจัดโต๊ะใหม่ มันก็สิอวยไปคนละทางไมค์กับจอ เวลาเว้างวกซ้าย เวลาจะเขียนงวกขวา เวลาเขียนเว้าบ่ได้ไมค์สิบ่ได้ยิน ก็จักเฮ็ดจั่งใดดอก เนี่ยมันคีบบ่ได้ทั้งสองอันบ่ฮึ โอ้นะฮะ อุกอังพังเพ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืม ให้เห็นบ่ ขอเดี๋ยวข่อยย้ายไมค์ไปก่อน เออเออบ่ได้ยินเดะนั่น ได้ยินอยู่มันหั้งได้ยินบ่ บ่ชัดน่ะนะ ไมค์ก็สิบ่ตรงปาก บัดทีนี้ขาไมค์มันก็โผล่ โผล่หน้ากล้องเอาหยับกล้องลงมาหน่อยหนึ่ง ไมค์ก็สิหล่นโต๊ะอีกบัดทีนี้เอา อ่ามึงอย่าจื่อเอาเอา ถ้าแม่นยากแม่นซ่าปานตั้งโรงสี คนเบิ่งก็บ่มีสิบเก้าคนแอดแลด ท่าเขาเจ้าก่อนน้อย เล่าผู้นั้นเล่าผู้นี้ท่าก่อน อาสิว่าโอ้ เป็นจังใดมาจังใดเนาะพะนาวะ คือบ่เห็นหน้าเห็นหนวดจักเทีย ไปทางใด อันนี้ไล่สดทั้งทั้งใดนี่ อ่ะ ไล่สดทั้งช่อง Ya Me Hey ตัวนี้ โอ้ยเดี๋ยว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 เปลี่ยนไมค์ก่อนครับสัน มันบ่แม่นมันต้องเป็น ไล่สดทั้งช่อง Ya Me Hey ปากประแดก อันนี้ไล่สดทั้งช่อง โอ้ยเป็นคนละช่องตัวนี้ โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม พี่น้องไปที่ ช่อง Ya Me Hey ปากประแดกนะ ช่อง Ya Me Hey ปากประแดกอันนี้มาผิดช่องผมลืมเปลี่ยนช่อง แม่นบ่ เฮ้ยมาผิดช่องข่อยมาผิดช่อง เอาไหมเอาไหม เฮ้ยเนาะเฮ้ย น้อยซุมื้อนี้เล่นยากแฮงบ่หวังแล้วเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะได้ยินอยู่เด้อ ข่อยมาผิดช่องตอนนี้ก็ยองแมงคนบ่มี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบือบือบือ ไปที่ช่อง Ya Me Hey ปากประแดกนะครับ